และในที่สุดก็มาสักทีสำหรับเซิร์ฟ วี ไอ พี ที่หลายคนรอคอย รวมถึงมีอีเวนต์ใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือโค้ดใหม่ครับ โค้ดคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน
ไอดีไก่ map The Forge มีที่ขุดสุดเทพและของแถมเพียบ และไก่เผ่า Demon หรือเผ่า Angel ที่พร้อมปั้นต่อ หรือจะเป็นเติม game pass ประหยัดคุ้มเมื่อกดเอง BubbleShop ยินดีให้บริการ แอดมินใจดีมาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้อยู่กันใน map The Forge ครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ map The Forge ครับคุณผู้ชมรวมถึงมีโค้ดใหม่ด้วยเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข่าวสารใหม่นะครับว่ามีอะไรกำลังจะมานะครับเดี๋ยวผมมาแจกโค้ดกันก่อนเลยสำหรับวิธีการใส่โค้ดนะครับก็นี่เลยกดมาที่ตั้งค่าตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนี่เลยพิมพ์ตามนี้ได้เลยคุณผู้ชมแต่ว่าตัวโค้ดเนี้ยสามารถใส่ได้หลังจากตีหนึ่งนะคุณผู้ชมตีหนึ่งของวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชมหรือว่าถ้าใครจะเอาชัวร์ก็ใส่ตอนเช้าก็ได้สำหรับตัวโค้ดนี้นะครับเมื่อเราใส่ไปแล้วเราจะได้ในส่วนของตัว reroll เผ่าตรงนี้คุณผู้ชมได้ถึง สิบ reroll เลยนะตรงนี้แหละเป็นโอกาสดีของคุณผู้ชมแล้วใครที่ยังไม่มีเผ่า Angel ใครที่ยังไม่มีเผ่า Demon ได้ reroll ตรงนี้ก็ไปรีเผ่ากันเลยคุณผู้ชมสามารถสร้าง ไอ ดี รีกันรัวๆไปเลยหรือว่าใครจะเก็บ reroll รอเผ่าใหม่ก็ได้นะและสำหรับใครที่เกลือรียังไงก็ไม่ออกนะครับก็แนะนำที่ Bubble Shop เลยนะคุณผู้ชมมีไก่เผ่า Demon แล้วก็ไก่เผ่า Angel ด้วยรวมถึงตัว game pass นะครับคุณผู้ชมตัว game pass ของ Bubble Shop ก็มีให้กดนะครับมีทุกอย่างเลยของแบบ The Forge อยากได้อะไรก็ไปดูก่อนได้นะสำหรับอีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะมานะครับคุณผู้ชมมาพร้อมกับตัวโค้ดเลยมาหลังจากวันที่ สิบสี่ ตอนตีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คืออีเวนต์ Mining Boost ครับเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าไออีเวนต์ Mining Boost เนี่ยมันเพิ่มให้เราขุดหินได้แรงขึ้นหรือว่ามันทำให้เราขุดหินได้เร็วขึ้นนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ทาง dev ก็ได้ประกาศออกมาแล้วนี่มีตัวรูปด้วยมีอีเวนต์ Mining Boost แล้วก็มีโค้ดใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับนั่นก็คือเซิร์ฟ วี ไอ พี ครับคุณผู้ชมเขาได้บอกมาแล้วว่าตอนอีเวนต์ที่มานี้จะมีเซิร์ฟ วี ไอ พี เข้ามาครับคุณผู้ชมใครที่เจอโปรเซิร์ฟธรรมดาบ่อยๆไม่ต้องเจอแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราสามารถสร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี ได้แล้วแต่ก็ต้องมารอดูครับว่าเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยจะสามารถสร้างได้ฟรีหรือว่าต้องใช้ Robux ในการกดถึงจะสามารถกดเซิร์ฟ V ได้นะและถ้าเกิดว่าเรามีเซิร์ฟ V นะครับคุณผู้ชมเราก็จะฟาร์มแร่ระดับ mythic ได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่าในเซิร์ฟมีเราแค่คนเดียวไม่มีโปรมาแย่งฟาร์มนะครับคุณผู้ชมจะเป็นอะไรที่โคตรจะดีแล้วก็ถ้าอิงจากอัปเดตครั้งก่อนนะครับมีมอนเข้ามาใหม่ครับคุณผู้ชมแล้วก็มี rune เข้ามาใหม่ด้วยซึ่งตัว rune ใหม่เนี่ยมันก็ drop จากมอนใหม่เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันครับว่ารอบนี้เขาจะเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่นะมันเป็น feel เหมือนมินิอัปเดตอะคุณผู้ชมเพิ่มอีเวนต์เข้ามาแล้วก็เพิ่มมอนใหม่เข้ามานิดหน่อยนะครับนี่ก็เป็นตัวมอนใหม่จากครั้งก่อนนะเดี๋ยวมาดูรอบนี้จะมีมอนใหม่ไหม แล้วก็ครั้งที่แล้วนะครับคุณผู้ชมที่เขาอัปเดตมาเขาได้ปลดล็อกตรงนี้มาคุณผู้ชมเป็นโซนที่มี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ข้างในตรงนี้เลยเป็นตัวที่เรารับ quest ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอาแร่ Demonite นะครับมาส่งสามอันนะครับเพื่อปลดล็อกประตูในส่วนของตัว Demonic Pickaxe นะครับคุณผู้ชมที่ราคา ห้าแสน นะคุณผู้ชมนี่ตรงนี้เลยอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ครับตัวนี้ซึ่งเป็น Pickaxe ที่ผมมองว่าดีที่สุดนะตอนนี้นะคุณผู้ชมในส่วนของตัวอัปเดตนี้ผมคาดว่าน่าจะยังไม่มีการปลดล็อกกรงตรงนี้แต่ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เรามี quest ที่สามารถปลดล็อกกรงตรงนี้ได้หรือเปล่าสำหรับตัวกรงนี้นะครับคุณผู้ชมผมคิดว่ามันคือกรงบอสแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขาได้ลง sneak ไว้ก่อนหน้านี้นะครับเป็นตัวโครงกระดูกตัวใหญ่นะครับคุณผู้ชมถือโซ่แล้วก็มีปลายเป็นขวานนะครับตามรูปนี้เลยที่ผมขึ้นให้คุณผู้ชมดูเลยแล้วก็ตัวบอสเนี้ยผมคาดว่าน่าจะต้องให้เพื่อนในเซิร์ฟช่วยกันเพื่อที่จะเคลียร์บอสนะเพราะว่าตัวบอสเห็นเขาบอกมานะว่ามันมีทรัพยากร drop ที่มันสำคัญมากๆด้วยในส่วนตัวผมรู้สึกว่าอยากให้เขาปลดกรงมาเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับอีเวนท์ที่กำลังจะมานี่นะเพราะว่าจะได้มีอะไรทำนะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนเข้าช่วง end game แล้วคุณผู้ชมผมก็ได้ทำทุกอย่างที่มันทำได้แล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับเหลือแค่รอตีบอสนี่แหละเพื่อเก็บทรัพยากรรออัปเดตต่อไปนะครับเพราะว่า sneak ช่วงหลังๆที่เขาลงมามันก็เป็น sneak ที่เกี่ยวกับโลกที่สามนะครับไม่ได้ลง sneak อะไรเกี่ยวกับตัวโลกลาวาตรงนี้หรือว่า dungeon ลาวานี้แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเซอร์ไพรส์ปลดกรงมาหรือว่าเซอร์ไพรส์เพิ่มมอนใหม่ให้มันเยอะขึ้นไปอีกเพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่อัปเดตก่อนเนี่ยเขาอัปเดตนี้มาก็คือมอนตามด่านนะครับมันมีเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมดูดิเห็นปะตัวเคียวเต็มเลยปกติตัวเคียวมันไม่ได้เกิดเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับอัปเดตใหม่นะครับที่กำลังจะมานะครับเป็นอัปเดตใหญ่เลยอัปเดตโลกที่สามนะครับคุณผู้ชมเขาได้บอกไว้แล้วว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าวันคริสต์มาสนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งอัปเดตที่กำลังจะมาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆเพราะว่ามันตรงกับวันคริสต์มาสด้วยเขาน่าจะเพิ่มตัวอีเวนต์คริสต์มาสน่าจะมีอะไรให้ทำเยอะเลยตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องมารอติดตามอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมว่าโลกใหม่เนี่ยจะมีแร่ใหม่เยอะแค่ไหนกันเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้อีกทีหนึ่งว่าอัปเดตใหม่มีอะไรเข้ามาบ้างสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับ map The Forge นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกข่าวสารเกี่ยวกับ map นี้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ผมกันคนละทีแล้วก็ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ